เราจะทำเป็นทิกเกอร์คงต้องลองดู
ต้องทำหน้าตาเหมือนกับทิกเกอร์
พูดจาเหมือนกับทิกเกอร์
ท่าทางเหมือนทิกเกอร์เป็นอยู่
ถ้าเราทาสีดำทำให้ตัวเป็นลายติดหนวดเป็นสายสองข้าง ดูแล้วก็ไม่ต่างคงคล้ายทิกเกอร์น่าดู <laughs> คงไม่ต้องสงสัย
ถ้าทุกคนลองหัดพูดลอกอลอนอและร้องฮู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  ก็คงฟังดูเหมือนเราเป็นทิกเกอร์แน่นอน <laughs> จริงไหม
นี่แหละที่เราจะทำเป็นทิกเกอร์เราจะทำเป็นทิกเกอร์เราจะทำเป็นทิกเกอร์คงต้องลองดูต้องทำหน้าตาเหมือนกับทิกเกอร์พูดจาเหมือนกับทิกเกอร์ท่าทางเหมือนทิกเกอร์เป็นอยู่
ถ้าพวกเราลองพังข้าวของต่างๆและทิ้งขว้างจนหกเกลื่อน คงจะเหมือนที่ทิกเกอร์ทำได้เก่งก็รู้กันอยู่
และถ้าฉันลองไม่เทให้น้ำผึ้งกินเจ้าทิกเกอร์คงยอมวางใจ ว่าฉันนี่แหละทิกเกอร์ไม่ต้องสงสัยเพราะไม่มีทางจะใช่ตัวฉัน
นี่แหละที่เราจะทำเป็นทิกเกอร์
เราจะทำเป็นทิกเกอร์เราจะทำเป็นทิกเกอร์คงต้องลองดูต้องทำหน้าตาเหมือนกับทิกเกอร์พูดจาเหมือนกับทิกเกอร์ท่าทางเหมือนทิกเกอร์เป็น
โอ้แล้วเรา